กลัวแล้วพี่ ขอโทษครับพี่ ผมละกลัวไม้คมแตกผมกลัวแล้วพี่ ขอโทษครับพี่ ผมละกลัวหัวผมแตกผมกลัวแล้วพี่ ขอโทษครับพี่ ผมละกลัวไม้คมแตกผมกลัวแล้วพี่ ขอโทษครับพี่
กราบสวัสดีนะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะ มาเรามาอยู่กันที่เกม เรเดอร์เจน นะ เออหรือห้องสุสานใต้ดินแห่งโชคลาภของ เรเดอร์เจน นะมา เดี๋ยวมาดูกันว่าเกมนี้จะแตกจะปังหรือเปล่านะ หรือจะพัง เดี๋ยวมาดูกันว่าทุน ห้าร้อย บาทกับ bet ห้า บาทจะทำกำไรได้เท่าไหร่นะเพื่อนๆสำหรับใครทุนน้อยอยากลองเล่นอยากลองตามมาดูคลิปนี้กันได้เลยนะ ดูแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะ อย่าลืมนะกด subscribe ให้ด้วยนะมา ไม่เป็นการเสียเวลานะ ไปกันก่อนเลยปรับหน้ากระดานกันก่อนเลยกับ bet ห้า บาทมาขอหมุน auto ไป สามสิบ หมุนนะเพื่อนเผื่อใครทุนน้อยอยากตามนะ ลองตามดูกันได้นะ หรือถ้ายังไม่มั่นใจก็ดูคลิปนี้กันไปก่อนเลยมาโอ้โหมา ตัวคูณนะนี่ เดี๋ยวให้สังเกตนะนี่ตัวคูณเพิ่มมาอีก ยังไงหูยสวยงามดอกนี้ ยังไงไปต่อไหมอุ้ยมาดิ มาดิ เออ เรเดอร์เจนนะหูยเกมนี้อยู่ค่าย พี จี นะเพื่อนๆลืมบอกนะ ใครอยากเล่นอยากแตกอยากตามที่เดียวกันนะ ลิงก์อยู่ในคอมเมนต์นะเพื่อนๆ หรือจะ add ไลน์เข้าไปก็ได้ แอท แซด เอ็กซ์ เก้าเก้าเก้า นะ บอกไว้ก่อนเลยเผื่อลืมบอกนะ มาเงินรางวัลก้อนโต หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะ ไหลนอกมาอย่างสวยๆ เดี๋ยวรอ scatter เข้านะสำหรับเกมนี้ scatter สามตัวนะเพื่อนๆ ถ้า scatter มา สาม ตัวเมื่อไหร่ได้หมุนฟรีเลยนะ มาเดี๋ยวเรามาดูอุ้ยมาแล้วนี่ไง scatter เห็นไหมหนึ่ง สอง สามนะเพื่อนๆ ได้สิบหมุนฟรีหุ้ยเกมนี้คุ้มอยู่นะ scatter สาม สามตัวได้หมุนฟรีมาสิบหมุนนะ บางเกมได้แค่แปดหมุนนะเพื่อนเดี๋ยวมาดูกันว่าสิบหมุนฟรีนี้กับ bet ห้าบาทจะทำกำไรได้เท่าไหร่ นี่คือตัวคูณนะเพื่อนอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะ มาวายมาอื้อหือวายเปลี่ยนเป็นตัวคูณว่ะวายเปลี่ยนเป็นตัวคูณนะ ไปต่อโอ้โหมา ไหลนอกก็มานะ เออ ไหลนอกก็มา scatter ก็เข้าดีเหมือนกันมา เดี๋ยวมาดูกันต่อว่าจะทำกำไรได้อีกหรือเปล่า bet ห้าบาทนะเพื่อนใครทุนน้อยก็เล่นได้ตามได้เหมือนกันนะ ใครอยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะ มาฝากถอนไม่มีขั้นต่ำนะเพื่อน เออ ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำหนึ่งบาทเล่นได้หนึ่งบาทถอนได้กันเลยทีเดียวนะ เว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นนะ รองรับทุกธนาคารด้วยมาไปต่อ สวยงามดอกนี้คูณห้าไป เออ มา มาต่อไหม ยังไง อื้อหือนี่นะ รูปหน้าเรเดอร์เจนนะ ถ้าเรเดอร์เจนมาเยอะก็จะเพิ่มตัวคูณให้เข้าไปอีกนะเพื่อนสำหรับถ้า scatter เข้านะ ตัวคูณก็จะไม่ลดลงตัวคูณจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะเพื่อนๆ เออ แต่ถ้ามันไหลนอกแล้วตัวคูณมันมา ตัวคูณก็จะเพิ่มและก็ลดลงนะ มาไปต่อหมุนสุดท้ายได้กำไรเท่าไหร่ ใจเย็นนะเพื่อนเราเพิ่งตามนะเดี๋ยวรอก่อนนะเออเผื่อถ้า scatter มันเข้าอีกทีเรามาดูกันว่ามันจะเกลือหรือเปล่าสำหรับรอบนี้เราได้มาหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าบาทนะมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะว่า scatter จะเข้าอีกหรือเปล่าเวลานี้นะต้องบอกเลยว่าเรเดอร์เจนมาดีมากนะใครจะตามก็ตามได้เลยมาหรือใครอยากได้ตารางเวลาเกมแตกนะอย่างถ้ามาดูคลิปนี้แล้วไม่ตรงเวลานะเออไม่ตรงเวลากับที่เล่นนะสามารถขอตารางเกมแตกที่น้องแอดมินได้เลยนะ add ไลน์กันเข้าไปได้เลยอย่างใครสมัครแล้วก็เอา username เข้าไปแลกได้เลยนะ แอท แซด เอ็กซ์ เก้าเก้าเก้า นะไปเลยไปตอนนี้เวลานี้เลยนะอื้อหือมาบอกแล้วนะบอกแล้วนะว่ามาดีอยู่นะทุนห้าร้อยบาทดูดีได้กำไรเท่าไหร่ตอนนี้มาไปต่อแมวอื้อหือเสียดายแมวอ่ะเสียดายแมวอ่ะมายังไงหืม นี่ไงตัวคูณเห็นไหมเนี่ยพอมันเปลี่ยนหน้ากระดานแล้วตัวคูณก็จะหายไปนะแต่ถ้า scatter เข้าตัวคูณก็จะอยู่เหมือนเดิมนะเพื่อนแล้วก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆด้วยมารุ้นต่อตามต่อนะจ๊ะเพื่อนๆโหยหมดแล้วนะกับ bet ห้าบาทเดี๋ยวขอไปทำกำไรที่ bet สิบบาทก่อนนะเพื่อนขอหมุนปรับหน้ากระดานไปหนึ่งที อื้อหือยังไง bet ห้าบาทดูแบบว่า ดูเข้าดีนะแรกๆนะเออพอเล่นไปเรื่อยๆไม่ค่อยเข้าแล้วว่ะเพื่อนๆมาเดี๋ยวมาลุ้นกันที่ bet สิบบาทแล้วกันกับทุนห้าร้อยบาทนะตอนนี้กำไรมาหนึ่งร้อยกว่าบาทแล้วมาดิไปต่อยังไงมาไหม โอ้โหตัวเคมาว่ะตัวเคจ่ายน้อยนะเออตัวเออมาแล้ว scatter ของเรานะ scatter สามตัวหมุนฟรีสิบหมุนฟรีนี้จะทำกำไรได้เท่าไหร่มาดูกันดีกว่า bet สิบบาทนะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะทำกำไรได้มากกว่า bet ห้าบาทหรือเปล่าโหก็ลุ้นเหมือนกันนะเออก็ลุ้นเหมือนกันนะว่ามันจะทำกำไรได้ไหมนะเอออย่า มาดิวายมาเออตัวคูณมาว่ะสวยงามไปต่อ เออไหลปุยรุยไปไหลยาวๆอื้อหือเออตัวเคเข้ามาซ้ำนะอุ๊ยวายมาอีกแล้วเพื่อนๆยังไง ยังไงโอ้โห bet สิบบาทมาดีมาดีครับเออมาดีอุ้ยวายไหลมาอีกแล้วเพื่อนๆวายไหลมาอีกแล้วเป็นไงยังไงไปต่อไหมไปต่อไหมโอ้โห หมดแล้วนะเออแต่ก็คุ้มเหมือนกันนะคุ้มเหมือนกันนะสองหมุนนะหมดไปแค่สองหมุนนะบวกมาแล้วตอนนี้เท่าไหร่ข้างล่างมันเขียนว่าสี่ร้อยสิบเก้าบาทนะเพื่อนๆเออหมดไปแค่สองหมุนนะบวกมาแล้วนะสี่ร้อยสิบเก้าบาทนะมองข้างล่างนะเพื่อนๆมาเดี๋ยวมาดูต่อเหลืออีกแปดหมุนจะทำกำไรให้อีกได้หรือเปล่าเออมารุ้นไปพร้อมๆกันเลยเพื่อนๆมาวายไหลมาแล้วนะไหลไหมไหลอีกไหมอื้อหือเสียดายนะเออวายวายต้องไหลมาอีกนะเราถึงจะได้กำไรนะเพื่อนๆลุ้นให้วายมันไหลมาอย่างเดียวเลยตอนนี้เออไม่มีอะไรที่จะทำให้เราได้ตังค์กันนะนอกจากวายนะตอนนี้มา มาต่อไหมหูยหายไปตัวเองนะเออถ้ามาซ้ำนะบอกเลยได้ถอนเป็นพันแน่นอนได้ถอนเป็นพันแน่นอนเฮ้ยเรามาทำกำไรได้ bet สิบบาทนะ bet ห้าบาทก็ยังไม่เท่าไหร่นะเออเราเปิดหัวมา bet ห้าบาทเราทำกำไรได้มาร้อยกว่าบาทนะเพื่อนแรกๆเหมือนจะมาดีนะเออหลังๆมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ bet สิบบาทมาดีเฉยว่ะ bet สิบบาทมาดีเฉยว่ามาได้มาเท่าไหร่เงินรางวัลรวมหกร้อยเก้าบาทนะเพื่อนๆสวยงามอยู่นะเออได้ถอนนะแบบนี้ได้ถอนนะเดี๋ยวหมดห้าหมุนนี้เดี๋ยวจะสรุปให้ดูนะว่าเราทำกำไรได้เท่าไหร่นะเออมาเออสวย bet สิบบาทนะเนาะยังไงมันก็ได้มากกว่า bet ห้าบาทอยู่แล้วนะเรายิ่งปรับ bet เพิ่มขึ้นมากเท่าไหร่นะถ้าเล่นตามตารางเกมแตกแล้วเราเล่นปรับ bet ขึ้นไปนะเพื่อนรับรองมียอดถอนกันอย่างแน่นอนนะไม่โกหกจกตาแน่นอนมาเงินรางวัลก้อนโตเราได้มาสองร้อยยี่สิบแปดบาทไหลนอกมาอย่างสวยๆนะหืม bet สิบบาททำกำไรได้เป็นพันนะเพื่อนๆเหลืออีกสามหมุนสุดท้ายมารุ้นกันนะ scatter มาหรือเปล่าหูยไม่มานะเพื่อนทุนห้าร้อยบาทได้กำไรมาทั้งหมดเก้าร้อย เก้าร้อยใช่ไหมเออเก้าร้อยห้าสิบสองบาทนะเพื่อนๆใครอยากตามก็ตามได้เลยเวลานี้นะหรือใครที่สมัครแล้วนะอยากได้ตารางเกมแตกก็ขอที่น้องแอดมินได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะเพื่อนๆเอออย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยละกันเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ